ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้เปิดมาไม่กี่นัดก็สนุกไม่น้อย การเปลี่ยนแปลงในช่วงเริ่มต้นของหลายทีมก็ยังมีให้เห็น แต่ทีมที่ขุมกำลังรวมถึงแท็กติกลงตัวแล้วก็มีให้เห็นเช่นกัน โดยเฉพาะทีมหัวตารางอย่างบางกอกกลาส เอฟ ซี บี จี เอฟ ซี ปีนี้กับคอนเซปต์ No Mercy เริ่มต้นอย่างไร้ปราณียิงประตูและเก็บแต้มเป็นว่าเล่น และอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น คือคู่กองกลางที่อาจจะไม่คุ้นหน้า แต่เล่นคู่กันแล้วเนียนตา นี่อาจจะเป็นคำพูดของแฟนบอล และคำพูดของเจ้าตัวล่ะ หนึ่งในคู่กองกลางคู่นั้น บี จี เอฟ ซี หมายเลข สิบเก้า พิชิตเกสโร
ที่ผมมาอยู่ที่บางกอกกล๊าสได้ก็เพราะว่ามีพี่ตั้มนิรุตสุรเสียนที่เคยอยู่ด้วยกันที่อาร์มี่พอดีเขามาเป็นสตาฟที่นี่เขาโทรมาชวนว่าพอดีที่นี่ต้องการแบ็คขวากับกองกลาง ก็เลยชวนผมมาแล้วก็พอดีก็ได้มาอยู่ที่นี่ ในภาพของผมนะครับคือบางกอกกล๊าสตอนนั้นที่ผมคิดคือทีมใหญ่แต่ ถ้าผมอยู่ทีมอื่นผมมองกลับมาว่าเป็นทีมใหญ่ที่พอที่สามารถจะพอสู้ได้คือเป็นทีมใหญ่จริงแต่คือ พอสู้ได้พอเขาเรียกว่าเราจะมีเขาเรียกว่าอาจจะมีแท็กติกบางอย่างที่จะพอสู้ได้คือแบบ มองแล้วสามารถ เก็บแต้มได้หรืออาจชนะได้แต่ถ้ามาเล่นในบ้านเขาคือหวังแค่เดียวคือแค่แต้มเดียว เสมอออกไปแค่นั้น ความรู้สึกคือเอ่อตอนแรกผมคิดว่าเอ่อน่าจะอยู่ยากนะเพราะผมก็ไม่เคยอยู่สโมสรใหญ่มาคือแต่ความรู้สึกพอมาอยู่จริงๆคือทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนนิสัยดีแล้วก็ต้อนรับดีมากครับ การที่ซ้อมหญ้าเทียม ผมว่ามันเป็นจุดเด่นของทีมนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันมันตอนแรกผมยังเคยกลัวเลยว่ามันจะเล่นยากแต่พอมาจริงๆได้ซ้อมทุกวันคือมันมันทำให้ทีมเราได้เปรียบเหมือนกันนะครับผมคิดว่าคือมันคือจุดเด่นของทีม มิดฟิลด์ตัวกลางใช่ไหมครับคืออันนี้คือผมก่อนหน้านี้ผมเล่นกองกลางมาก่อน คือแล้วก็คือผมก็หลังจากนั้นสักผมก็เล่นมาแต่แบ็คขวานานๆจะเล่นกองกลางทีพอดีพี่ตั้มเขารู้นี่รู้สึกเสียงเขารู้ว่าผมเล่นกองกลางได้ก็พอดีมี บางตำแหน่งหรือว่าบางบางเกมที่อาจจะต้องใช้กองกลางคือเป็นตัวรับคู่อาจจะใช้ผมคู่กับทอสก็เลยเกิดขึ้นมาวันเจอเมืองทอง คือ ด้วยเจ้าทอสเจ็บด้วยตอนนั้นคือแล้วก็มีพี่เบนซ์คู่กับผมเท่านั้นกองกลางตอนนั้นก็เลยได้ได้ลงมาเล่นกองกลางครับก็ รู้สึกดีนะครับผมชอบแต่ถามว่ามันอยู่ที่การฝึกซ้อมมากกว่าถ้าได้ซ้อมตำแหน่งไหนที่มันอยู่ซ้อมนานๆแล้วหรือว่าชินผมว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าผมได้ซ้อมกองกลางนานๆแล้วก็ได้เล่นกองกลางนานผมว่ามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าบางทีคือผมห่างกองกลางไปนานบางทีอาจจังหวะอะไรอาจจะยัง ปรับตัวยากอยู่ครับคือแบ่งกันยังไงผมไม่ได้แบ่งกันมากกว่าผมคิดว่าเราทำงานด้วยกันเล่นด้วยกันคือใครช่วยใครได้หรือว่าบางทีเราช่วยเขาเขาช่วยเราคือมันเป็นการทำงานร่วมกันมากกว่าครับคือ ทำให้เรารู้สึกเล่นบอลแล้วมีความสุขด้วยพี่เบนซ์เป็นพี่ที่ดีเป็นคนคอยให้คำปรึกษาในไม่ว่าจะเรื่องฟุตบอลเรื่องส่วนตัวส่วนทอสเป็นน้องที่เขาเรียกว่าขี้เล่น อาจจะมีบ้างแต่ผมว่านิสัยดีทุกคนทุกคนที่นี่นิสัยดีไม่ว่าจะเป็นพี่เบนซ์หรือทอสหรือว่าคนอื่นๆนิสัยดีทุกคนครับ ส่วนเรื่องในสนามฟุตบอล ทอสจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นบอลเกินอายุคือเหมือนเล่นฟุตบอลมานานแต่ทั้งที่ตัวเองอายุเพิ่งสิบแปด สิบเก้า ส่วนพี่เบนซ์ก็จะเป็นคนที่เล่นฟุตบอลเขาเรียกว่า มีมุมมองที่บางทีคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีประโยชน์แต่มันมีประโยชน์กับทีม ถามว่ามีความกดดันไหมผมว่ามันกดดันทุกที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดว่าเราต้อง ต้องต้องจะแย่งสิบเอ็ดตัวแรกคือมันกดดันทุกที่แต่ผมถามว่า ถ้ามันทำเพื่อทีมบางทีมันขอให้มันชนะบางทีเราอาจจะไม่ลงเป็นสิบเอ็ดตัวแรกแต่อาจจะเปลี่ยนลงไปแล้วมันชนะผมว่ามันก็แฮปปี้ครับคือผมเคยวางเป้าหมายกับตัวเองไว้หลายครั้งแล้วผมอยากไปเล่นบอลถ้วยเอเชียคือผม ตั้งแต่อยู่หลายสโมสรแล้วผมก็คิดของผมนะว่าอยากไปเล่นบอลถ้วยเอเชีย คือผมถามว่าที่นี่ก็อาจจะเป็นที่ที่ผม สามารถทำได้ใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าบางทีที่นี่เป็นสโมสรที่พร้อมการจัดการทุกอย่างคือเป็นทีมใหญ่ แต่ที่ผมอยู่ผ่านมาอาจจะเป็นทีมเล็กหรือทีมกลางมันมันศักยภาพเขาอาจจะไม่ถึงแต่ที่นี่ผมว่าคิดว่าสามารถไปได้แล้วก็ใกล้เคียงที่สุด ผมว่าตอนนี้บรรยากาศในทีมดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกคนรุ่นพี่รุ่นน้องต่างชาติคือทุกคนให้เกียรติกันมีเขาเรียกว่ามีเขาเรียก มีช่องว่างให้กันแล้วคือมีความสนิทกันคือทุกทุกอย่างพร้อมไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่าชีวิตส่วนตัวทุกอย่างพร้อมมากครับที่นี่ ผมคิดว่าในบ้านเราผม มั่นใจว่า ชนะชนะแล้วผมคิดว่าสกอร์สูงด้วยคือผมถามว่าผมไม่ได้ว่าเทโรดีหรือไม่ดีแต่ผมถามว่าด้วยทีมของเราที่ผมมองคือทีมของเรากำลังดี คือและเล่นในบ้านของเราผมคิดว่า ชนะสกอร์สูงครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันครับเพราะว่าผมก็ต้องทำงานที่นี่อีกสามปีคือผมก็จะทำทุกเกมที่ผมได้ลงไปเล่นคือผมจะทำให้เต็มที่มันอาจจะมีดีบ้างหรือไม่ดีบ้างแต่คือผมก็เต็มที่กับมันทุกเกมครับ
ยิ่งมีตัวเลือกที่หลากหลายยิ่งทำให้นักเตะหลายคนนั้นต้องรีดฟอร์มออกมาอย่างที่สุด ผู้มาใหม่อย่างเขาก็เช่นกันบทพิสูจน์ใหม่บนเส้นทางลูกหนังเวอร์ชั่นหญ้าเทียมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งกับหมายเลขสิบเก้าเจ้าก๊อฟพิชิตเกสโร